ขบวนฟ้อนลำนางนฤมลพิมสารการแสดงชุดลำเพลินเชิญเที่ยวเมืองสกลคณะนางรำจากโรงเรียนภูดินแดงวิทยา
โอเคค่ะ
ร่วมนะครับ
เยอะ
ขอบคุณพุมโพชัยโดยประธานชุมชนนะครับ
เราค่อนข้างที่จะ enjoy นะคะเพราะว่าบรรยากาศดีไหมคะ
ใช่ เป็นขบวนฟ้อนรำของชุมชนโพชัย
เราเดี๋ยวเรามาดูขบวนฟ้อนรำกัน สำหรับขบวน ฟ้อนรำนะคะเป็นการแสดงชุดสาวรำเพลินเชิญเที่ยวเมืองสกลนครนะคะ เป็นคณะนางรำจากโรงเรียนภูดินแดงวิทยา
ครับท่าน
นะ
นำนะอาจารย์นำโดยท่านผอ.โสภาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะและก็เป็นโรงเรียนที่อยู่ในเครือของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร
ส่วนจังหวัดสกลนครหรือว่าโรงเรียนกีฬาด้วยใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่นะคะ
เป็นแบบไหนเป็นในเชิงของ
แต่โรงเรียนนี้จะมีชื่อเสียงในเรื่องของการร่ายรำเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
โอเค ครับ
ท่านผอ.โสภานะคะเป็นผู้ อำนวยการสรรสร้างในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านประธานชุมชนขอบคุณชาวชุมชนขอบคุณเจ๊สอนครับครับผมชุมชนโพชัยนะครับ
รำยาวไปนะคะลูกรำยาวไปนะคะไปจนถึงวัดเลยนะคะ คณะกรรมการของเราก็จะให้คะแนน
รำเพลินเชิญเที่ยวเมืองสกลนคร
ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการร่ายรำมีการร่ายรำที่อ่อนช้อยแล้วก็
ครับ
ไปนำเสนอนะคะแขกบ้านแขกเมืองเลยนะคะ เราเปลี่ยนอารมณ์โซนไม่ได้นะ
ไม่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่พังโคน
ใช่ค่ะ ใครที่ยังไม่มาให้มาที่อำเภอพังโคน
ถือว่าไม่ได้หยุดนะครับถือว่าไม่ได้หยุดเพราะว่าขบวนไม่ได้เดินต่อ
ใช่ค่ะเราจะลำไปจนถึงวัดนะไปจนถึงจุดเส้นชัยของเรานะ ยาวไป เยอะ เออ เออ โย่
นะครับเป็นขบวนของชุมชนภูชัยนะครับขบวนฟ้อนรำนะครับลำเพลินเชิญเที่ยวเมืองสกล
รำด้วยความอ่อนช้อยสวยงามตอนนี้คณะกรรมการหนักใจมากนะคะว่าจะให้ชุมชนไหนชนะดี
ใช่ครับ
เราเองเป็นกลางนะคะ เออ เราเองเป็นกลางนะคะพอโอ้เราก็โอ้ตาม
เราเน้นสนุกสนานครับเราเน้นไม่เน้นพิธีการนะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์สองคนนี้ก็คือเน้นสนุกสนานครับ
ใช่ค่ะ
เพื่อประกอบการรำเพื่อประกอบขบวนให้มีสีสันนะครับให้มีความรู้ด้านขบวนเพิ่มมากขึ้น